ครับพี่น้องพบพ้อกับช่องฟลุ๊ค ขวัญใจ ลําเพลิน OFFlCAL นะครับ
สวัสดีค่ะวันนี้จะพามาชมบรรยากาศ
หน้าฮ้าน
หน้าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ
อุ๊ย
คนก็ยังไม่มานะคะตอนนี้
ไหนดาราสาวอะ
นิด นิดนึงนะคะ
ทำไมเห็นแต่ตัวหนังสืออะ
เห็นยังคะ เห็นไป
เห็นแต่หน้านอกนั้นหายเบิดเลย
เดี๋ยวไปเดี๋ยวแม่เลี้ยง
อั่น ผมหัวแต่กินขนมจีนมาหว่างหั้นพ้อ แต่ว่าอีแหลมันยังบ่ทันได้กิน
มาไป ไปพวก
ไป ไป
เมื่อกี้เอาพูดออกไปเอามา
อั่น อันนี้ อั่น เงาะกับรจไฮติ รจนาอยู่ อั่น พู้น อันนี้รจไฮ
งออย่างนี้งอเนา
เงาะโรงเรียน
จับมืออาจารย์ อาจารย์จับมือ เออ เมื่อกี้มึงอย่างนะงอเนา
เงาะเน่ากับรจไฮ
เดี๋ยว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 
ชื่อฉันยังดีกว่าเยอะเลย
รจไฮอะนะ
อันนี้เงาะเน่า ไม่ให้
รจไฮน้องสาวรจนา
งอแหละงอเนา
เห็นหน้าไป
หะ
เห็นหน้ายัง
บ่ อั่น อันนี้เขาเห็นปกติแต่ว่าอีนางนี่บ่เห็นเลย
มันเป็นรีเซอร์ใช่ไหม
มืดตึ๊ดตื๋อเลย
ผมก็จะใช้เสียดำเสียดำ
พ่อพ่อกระเด็นน้ำเขาดอกว่าให้
เนี่ยครับพี่น้องเวทีก็กำลังติดตั้งไฟนะครับ เอ๊ะ สิเหยียบสาดเขาล่ะ
โอ้ยเป็นปลาไม่ก็ได้ดอก
อะ อันนั้นปาโป่งได้บ่นั่น
ปลาเนี่ยอะไร ปลาไม่ได้ก็ซื้อเอา ประกาศไฟฟ้าหูเอาน้องไปรู้ไงว่าพ่อเกมอ่ะ
ไม่ ไม่รู้ตอนพี่บอกกันแหละ
ไม่ได้บอกตอนไหนพี่บอกว่ามันถึงเต้นมันไปที่เดี๋ยวมันถึงเดี๋ยวเห็นเองเด้อวะ
พี่บอกว่า
พี่บอกว่าพ่อเกมมาอยู่หน้าเวที
นั่นน่ะ เออ ก็เนี่ยไม่บอกตรงไหนเนี่ย
พอที่บอกอยู่ส่งมาเอากระเป๋ายังไงคิดว่ายังไงผมบอกแค่ปะ พ่อเกมเลยเสียแผนเลย
พ่ออยากได้ลูกโป่ง
โอ๊ยเนาะ
อยากได้ลูกโป่ง
หาแต่แนวยาก
ก็ใช้ไหมอะ
หน้าเพศนิยาย เอ้า บ่แม่นติผิดท่อน
แต่ขาวันนี้ขาพลิกตลอดเลยอ่ะ
พี่เต๋าเหรอ
นี่ไง
นั่นเด้ตามมาอยู่นี่ อื้อ นำหน้าดุ่งดุ่งบ่เห็นหยังเลย เห็นแต่เกิบ อุ๊ย แหล่ คลิปนี้มันสิบ่ได้ฟังแต่เสียงติ
ทำไมอะ
แนมบ่เห็นศิลปิน
อ้าว
เอ้า เบิ่งติล่ะข้างนอกไฟเขาก็ยังบ่ทันได้ต่ออยู่แหม
เอ้ยมันบูลลี่หนู
เนี่ย อันเนี้ยเขาได้เห็นชัดเจน สว่าง
ยังไง
ไม่ได้บุลลี พูดความจริง
โอ้เขาบูลลี่หนูน่ะ
แม่นที่ดีแหละ
<laughs> นั่นเห็นบ่ เสียงเดียวกันเบิดเลย <laughs> อ้าว นั่งไสก็ได้เบิ่งมันนั่งติล่ะพ้อ
บอกว่านั่งไซก็ได้ไหมอะ
โอ้ยลูกผู้ใดวะลูกไผ่ลูกผู้ใดวะ
นั่งไสก็ได้
ตรงนี้ก็ได้ นั่งผู้เดียว
พู้นพู้นพู้นไปนั่งหลังรถพู้นมีพัดลมให้พร้อมพู้นน่ะ
เอาบอกเองเด้โอ้ไปนั่งบนยอดเม้นก็ได้ปะ
มานั่งน้ำกัน
อ๋อสั่งไปนี่
เออพากัน
สั่งไป
ไม่ไม่
ไมค์มีอยู่ในกระเป๋าเดี๋ยวรอบหน้าสิเอาจกออกมาใช้ดอก
เออทำไมไม่มา
ไม่ไงมันไม่ได้ยินเสียงรอบข้าง มันจะได้ยินแค่เสียงเราเพราะมันกรองเสียง
มีเนื้อบ่จ้า มีเนื้อบ่จ้า
บ่มีกระดาษเขียนมาจ้ะ
พอมีกระดาษเขียนบ่ครับ
ปานนั้นนับถือเจ้าแม่กวนอิม
ไม่ไม่กินแล้วเออลืมลืม
พู้นมีการลืมอีกต่างหาก
เดี๋ยวโดนต่อยปาก
อ้าวพอคำผานครับผม
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฮะ
เฮ้ยวันนี้หัวคือกันแท้
โอ๊ย โอ๊ย
เอออย่ากินลูก
เอาอีหยังมาฝากอะนะมาเบิ่งกันน่ะนะ
ฮะ
หนูเอาหมี่ขาวค่ะ
เปิดแนวนี้เลย
บอบอบมีหนม
เออเต็มเลยขนมแหม
ของเลนของเลนมาไหนมาได้โอ้ยกอดอีกแล้วเนาะกอดตะกูเงินบ่ให้เนี่ยแต่มันกูขายกอดกูได้หลายแล้วเนี่ย
ว่า
แล้วกอดได้ล่ะเฮ้ยมาได้ได้นะไปไปพี่น้องมา
พ่อพ่อมากับผู้ใด
ไฟมันดับ
เฮ้ยแต่มันอยู่ในวัดที่บอกอุ้งอิงผูกแขนกับบ่เห็นหูได้เอา
หนูเอามีขาวแล้วจ้าได้ยินไปนอ
บ่กินก๋วยเตี๋ยวแห้งติลูก เส้นมันสีคือกันกับคนแหม
ใช่สิอยู่เขาไม่ใช่เนาะ
ซีอิ๊วดำ <laughs>
ไอเล็กเล็กบวม
ฮะ
ฮะ
อิหยังนะ
อยากบอ
อยากหยังก่อนะ
ป้า
อยากหยังก่อนะว่ามาดู
อยากหายบอ
อยากหาย
เอออยากหายบอ
หายแบบใด
อยากหายบอ
แต่งานเห็นงานมันขึ้นไหมมันเป็นกันนอนเหมือนหนุ่มนอนอยู่ผม
กลางวันนอนบ่เคยตื่น ตื่นตอนแลง ตอนแลงมันดี
โอ้ยซื้อกางเกงให้หน่อย
ฮะ
ซื้อกางเกงให้หน่อย
โอ๊ย กางเกงในเจ้าของยังขาดอยู่เนี่ย เอ๊ย ไปซื้อใน ไอ้ ไปซื้อในโลตัสมาอย่างดีพู้นเดะ
น่า
กะว่าสิใส่ได้โดนโดน
ซื้อกางเกงยีนให้หน่อย
ไสกางเกงยีน
นี่เนาะ
พู้น อยู่ร้านพู้น เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งกินเสร็จก่อน
ไอ้ธุระก่อน
อุ้ย สวัสดี
เออเออเออ
เขาก็ได้ไป เขาก็ต้องไปเดี๋ยวกินเพื่อเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเส้นยัง
เดี๋ยวซื้อไปกินเล่นเต้นกันเลย
เฮ้ยแม่เนี่ยพี่ง้อเอา เอา เอาอันนั้นหนูไปนะไม่รู้นะ
นะ
อะไรพี่ไม่ได้เอาไป
พี่ก็เอาไปหนูไป
เอาพี่พี่บอกว่า
อยาก อยากเล่นนำกัน
ฟ้องแล้ว
พี่เล่นด้วยก็ไม่ได้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเบิ่งเห็นบ่ เห็นน้องเขาบ่ขยันคือหยังเนี่ย ฮะ
เสิร์ฟค่ะ ขยันพอไป
ย้านแพ้น้องเขาติ เนี่ย เห็นบ่น้อยน้อยหนึ่ง
โอ้
บัดเจ้าของน่ะนอนเบิดมื้อเบิดวัน
ย กูซ้อมเพลงอยู่ตัวละโย
ไสซ้อมเพลงหยัง ร้องมาฟังดู
นอนแล้วผาคุ้มโปงสั้นขาอยู่
บ่ กูพ่อเห็นบ่
เห็นเหมือนแหละ
เออ
พอเรามาจะ
มีหลักฐานเดะ
ส่ง
เห็นตอนใดวะ
อุ้ยแซงคิว
ขอบคุณค่ะ
มีอีกไหมคะ
พู้นน่ะ เห็นบ่
เห็นตอนไหนวะ
ฮะ
ผ้าห่มราศีหยัง
พี่เก่ง สีแดง
เอ้ย
นั่นน่ะ ทั้งแดงทั้งฟ้าล่ะแม่นเบิดเลย
สีฟ้าบ่มี
มีสีน้ำเงินน้ำเงินแดงแดงมีสองผืนแหม
บ่อันสีม่วง
นอนเมียดสั้นขาขึ้นผาคุ้มโปงนะ
ม่วงติ
มันห่วน
ขาเขาดู
เย็นๆหน่อย
เมื่อเลยมาขาวสมู
เออ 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 เออ
จักถ้วยนี่จัก
เป็นใดว่าออกบ่
ขาวพ่อแป้ง
ไม่ขาว
ทีละคนสั่งทีละคน
โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้สิขอลงไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามกำลังใจให้ช่องฟลุ๊ค ขวัญใจ ลำเพลิน OFFlCAL ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
สอบไปสอบมา.